สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งเลิกเรียนเสร็จแอบหนีกลับมาก่อน <laughs> ก็ยังไงก็ว่างแล้ว ก็จะมาร้องเพลงของ Getsunova ให้ฟังกันนะคะ ชื่อเพลงว่าไกลแค่ไหนคือใกล้ค่ะ เดี๋ยวพยายามร้องให้ฟังนะคะ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการเหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางมันยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกล บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกล บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับตอน ว่างๆตอนนี้ ก็ยังไงอะร้องเสร็จแล้วก็อาจจะผิดทำนองไปบ้างก็ขอโทษด้วยละกันนะคะ ก็ลาไปด้วยกับน้องคุมา วันนี้อาจจะแปลกใจหน่อยทำทรงผมใหม่หรือเปล่า แต่ไม่ได้ใหม่นะคือ เหมือนจะขยันถักเปียไปเรียนแต่ไม่ใช่หรอก ประเด็นคือความสกปรกของตัวเอง ไม่ได้สระผม อะฮะ ก็เลยถ้าปล่อยผมก็น่าเกลียดไปปะก็ถักเปียซะหน่อยเดี๋ยววันนี้สัญญาว่าจะสระแล้ว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย